สวัสดีค่ะทุกๆคนกราบสวัสดีนะคะ มือเดียวอีกเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่า <laughs> ถือไปด้วยนะคะ แล้วก็อัดไปด้วยนะคะ แล้วก็เมาท์มอยไปด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะแมวอยากจะให้ทุกคนลองเดานะคะว่าแมวอยู่ที่ไหนนะคะแมวอยู่ส่วนไหนของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ คือทริปนี้นะคะก็เช่นเคยนะคะ อาจจะไม่ได้เอาไม้กันสั่นมานะคะ ก็ไม่อยากจะให้ว่ากันนะคะ ตอนนี้นะคะ แมวมากับไกด์ส่วนตัวของแมวนะคะ นั่นก็คือ สวัสดีค่ะไกด์ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆเอาไกด์ไม่ทักทายกันหน่อยเหรอคะ คุณไกด์ค่ะ อัญญาดาค่ะ อัญญาดาสวัสดีค่ะพี่ๆได้ยังคะ
ที่ชอบพี่
อัญญาดาพาพี่แมวไปไหนคะ
ไปที่เฟม
ไปที่ฟาร์ม ที่ฟาร์มมีอะไรคะ
มีมู
มีมู
มีเบมูด้วย
มีเบเบของมูด้วยเหรอ มูก็คือวัวนะคะ
มือยังมีเบที่ถอน
มูใหญ่มีเบเบที่ท้องเหรอ
ใช่
อัญญาดารู้ได้ยังไง อัญญาดาเคยเห็นเหรอคะ
ใช่
อ๋อ
แต่พอ มูเอาเบมูเดี๋ยว มูใหญ่กินเข้าไป
อ๋อมูใหญ่กินมูเล็กเข้าไป
จะมีที่ถอน
แล้วก็มีมูเล็กที่ท้อง
ใช่
อ๋อ
จะมาหู
มัวรู้ใช่ไหมอ่ะ หนูรู้ใช่ไหมอ่ะ
ใช่
อ๋อ การที่ว่าวัวจะมีลูกได้ คือเขากินวัวเล็กเข้าไปนั่นเอง
จะมาบอกที่เฟม
ต้องไปที่ฟาร์ม ต้องไปดูที่ฟาร์มใช่ไหม
ใช่
โอเคค่ะ
จะมาบอกที่เฟม
โอเคค่ะ ไปที่ไหนที่แฟม เราจะไปที่แฟม แฟมอยู่ตรงไหนคะ
ห้ามผมตัวนู้นห้ามผมห้ามผม
โอ้ ข้างบนนู้นเลยเหรอ
ใช่
ไกลไหมอ่ะ ที่เนียวเหนื่อยไหมอ่ะ ฮะ ที่เนียวจะเหนื่อยไหมอ่ะ
ไม่มีเฟมที่นี่
ที่นี่ไม่มีฟาร์ม อะไรอ่ะ อะไรคะ โอ้ยนอนเหรอ น่ารักจังเลย
นะ
อัญญาดากลัวไหมเปิด
ฉัน
อัญญาดาเปิดไหมคะ
จะต้องเฟียม
ไปเร็ว ไหนดูหน้าคนเปิดหน่อย อ๋อ ต้องวิ่งหนีใช่ไหมคะ อ่ะแล้วข้างหน้านั่นอะไรคะนั่นน่ะ ตรงนั้นอะไรคะ
มวยไทย
ตรงนี้อะไรคะเนี่ย
เป็นกากา
เป็นกากา
ใช่
กากาของอะไรคะ
กากามู
กากาของมู
ใช่
กากาแปลว่าอึอึนะคะ
ใช่
โอ้โห
มูชีเยอะ
มูอะไรนะ
มูชี
มูชี่เหรอ
มูชีเยอะ
โอ้โหเยอะๆเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
เดี๋ยวมูไป
เดี๋ยวมูไปใช่ไหมมูชี่ชี่แล้วเดี๋ยวมูไปใช่ไหม
ใช่
ข้างล่างนะคะก็จะเป็นโรงเรียนนะคะประจำ
มูปีปีด้วย
หมู่บ้านของเรานะคะ ตรงนู้นนะคะก็จะมีเสียงแบบ
ปีปีด้วย
เด็กๆเล่นบาสกันนิดหน่อยนะคะก็ถือได้ว่า
พี่แมว
เป็นความสนุกสนานจ๋า
เป็นบาเทมา
ที่ไหนครับอ๋อบาสอ๋อบาสเหมือนเอม่าใช่ไหม อ๋อทำอย่างนี้เลยใช่ไหมอ่ะทำยังไงเอม่าทำยังไงนะเอม่าเล่นบาสทำยังไงนะคะ วิ่งแล้วก็
มาไปนู้นเดี๋ยวมาทำตามนี้
ตุ๊ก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 อ๋อทำแบบนี้แล้วก็โยนเข้าห่วง โอ้ เอม่าเก่งไหม
ใช่
ว้าวพี่เอม่าตอนนี้ไปโรงเรียนนะคะแล้วก็
ใช่
ตอนนี้เด็กๆข้างล่างเล่นบาสกันเขาก็เลยเล่าให้ดู
จะมาวิ่ งไป
เขาเลยเล่าให้เราฟัง
จะ
ว่าพี่เขาเนี่ยแข่งบาสด้วย
มาไปที่นี่
อ๋อเอม่าวิ่งไปที่นี่
เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวเอ็มเดี๋ยวมาเอา
แล้ว หนึ่งสองสามชูสเลยเอมม่าก็ชูสใช่ไหมอ่ะโอ้โห
ที่ปัญญา
ที่ปันเย
ใช่
แล้วอัญญาดาอยากเล่นบาสไหมคะอัญญาอยากเล่นบาสเกตไหม
จะมาทำนี้
อือหือเอมม่าทำแบบนี้ต๊อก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 
เดี๋ยวมาไปนู้นเดี๋ยวมาทำนี้
เอมม่าก็อ๋อทำเร็วๆวิ่งเร็วๆแล้วก็ชูสปู้
เดี๋ยว
โอ้โห โอ้โห หัวใจของใครคะ
หัวใจให้พี่แมว
หัวใจให้ใครนะคะ
หัวใจให้พี่แมว
โอ้โหหัวใจให้พี่แมวเหรอ
เป็นมาทำ
อ๋อเอมม่าทำหัวใจเหรอคะ
ใช่
แล้วใครเอาหัวใจให้พี่แมว
เอ็มมา
ตัวเหรอ ตัวเอาหัวใจให้พี่แมวไหม
น้อง จะไม่ได้
ผมว่าจำไม่ได้ แหมตอนที่พี่แมวไม่มา ตัวยังบอกเลยว่าตัวเอาหัวใจให้พี่แมวเอาหัวใจให้อาดีด้วย ใช่ไหมอ่ะ
ใช่
อือหือ อ้าวถึงแล้วเหรอคะถึงฟาร์มแล้วเหรอคะ ว้าว แฟร์มอยู่ตรงนี้นะคะ
ไม่มี
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เป็นมัว
อ๋อมันพีพีเหรอ มันพีพีหรือมันกากา
ใส่ No
แล้วมันทำอะไรอ่ะ
เป็นมาลาเมียนี่ตอนนี้
อ๋อ อ๋อมันมีที่จมูกใช่ไหม
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวว่าจะ
อ๋ออ่ะป่ะ
ใส่มา
ของเอม่าเหรออ่ะป่ะ จริงๆแล้วนะคะ เรานะคะก็
มี
มาเซอร์ไพรส์วันเกิดนางเพราะว่า อัญญาดาเนี่ยจะครบ4 ขวบเต็มแล้วนะคะซึ่ง โหแมวก็ดีใจมากแล้วเห็นพัฒนาการนะคะว่าเขาโตไวมากค่ะทุกคนใครนะคะที่เป็น FC ช่องแม่แอร์นะคะก็จะรู้ว่าแมวเนี่ยเป็นหัวหน้าทีมหมู่บ้าน FC ของแม่แอร์สะใภ้สวิสนะคะซึ่งรู้จักกันมานานพอสมควรแล้วแล้วก็สนิทสนมกันด้วยความที่ว่าเราเคมีตรงกันด้วยแล้วก็เด็กๆอ่ะก็น่ารักกับแมวกับอาดี้เนาะจริงๆแล้วอะค่ะทริปนี้อาดี้จะต้องมาด้วยนะคะแต่ว่าอาดี้เนี่ย ไม่ได้ลางานคือแมวมาวันจันทร์อังคารอะไรอย่างเงี้ยแต่อาดี้อะเขามีวันหยุดเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์เป็นวันจันทร์แต่วันอังคารเนี่ยคือลางานไม่ได้ก็เลยส่งตัวแทนให้แมวเนี่ยมาร่วม Happy Birthday อัญญาดานั่นเองเดี๋ยวเย็นเนี่ยเดี๋ยวเรา Happy Birthday กันอะไรนะคะ อ๋อมีฟาร์มตรงนั้นด้วยมีหมูไหมอะ
มีสองเส้น
โหมีสองแฟมเลยเหรอแฟมไหนกับแฟมไหน
ทำที่นี่เป็นข้างบน
อ๋อมีแฟมข้างล่างกับมีแฟมข้างบนใช่ไหม
ใช่
อัญญาดาจะพาจี้แนวไปตรงไหนคะ
เส้น
แฟมข้างล่างหรือแฟมข้างบนคะ
ใช่
ไปทั้งข้างบนทั้งข้างล่างเลยเหรอ บริเวณยอดเขาหิมะก็ตกแล้วนะคะทุกคนค่ะตอนนี้เนี่ยที่เรายืนอยู่ตอนนี้นะคะเป็นเวลา 10 โมงเช้านะคะแล้วก็อากาศอยู่ที่ประมาณ 9 องศาเท่านั้นนะคะ หิมะเนี่ยร่วงหล่นแล้วนะคะ
พี่แมว
จ๋า
เฟมีเบเบมู
แฟมีเบเบมูหรอ
ใช่
โอเคไหนเท่าไหนคะไหนเท่าไหนคะ
ตอนนี้
เท่านี้หรอโอ้เบบีทำไมมันเล็กจังเลยอ่ะ
ใช่ ตับตับ ตับจะมาสับ
โมชอบใช่ไหมโมชอบเลยใช่ไหม
เดี๋ยวมา
อ้าวนอนเลยเหรอทำไมอะคะ
ตำ ตำตำตับตับเดี๋ยว เล็บเขา ทำตำนี้
เนาะเราต้องทำแบบนี้กับมูมูใช่ไหม
ใช่ นูทำมา
อ๋อทำอย่างนี้กับหมาแล้วหมาจะหยุดเห่าเราใช่ไหมคะ
ใช่ ทำมา
อ๋อหมาก็จะแลบลิ้นให้เราแบบนี้เหรอไหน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 พี่มาทำหน่อยสิพี่มาทำหน่อยสิไหนถ้าเป็นหมาทำไง
ใช่
แล้วหมาทำไงหมาทำไงนะ
ใช่ มา
อ๋อหมาจะทำอย่างนี้เลยใช่ไหมอ่ะ
ใช่
อ๋อหมาน้อย น่ารักจังเลยลูกเอ้
ต้อง
ย
พี่แมวดู
โอเคต้องให้พี่แมวต้องทำให้พี่แมวดูก่อนใช่ไหมโอเคค่ะไปค่ะ
เดี๋ยวมา
ตกลงหมาน่ารักหรือตัวน่ารัก หมาน่ารักหรือว่าหนูน่ารัก
เดี๋ยวมาทำตอนนี้
โอเคโมจะทำแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวพอฤดู สกีนะคะหิมะมานะคะตอนนี้ก็จะท่วมท้นไปด้วยหิมะหมดเลยนะคะแล้วเราก็จะพาทุกท่าน ไปเล่นสกีกันข้างบนนู้นเองค่ะแล้วก็ปีนี้นะคะน้องอัญญาดานะคะเขาเกริ่นแล้วว่า เขาจะไปเล่นสกีกับแมว แบบสุดๆไปเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า นางจะเล่นสกีกับเราไหวหรือเปล่า
พี่แมว
จ๋า อัญญาดาเหนื่อยไหมคะ
No.
ทำไมอะคะ พี่แมวเริ่มเหนื่อยแล้วค่ะ เดินไปนะคะที่อัดคลิปไปไม่ใช่อะไรนะคะเพราะว่า พี่แมวจะได้พักด้วยจะได้พักหายใจนะคะแล้วก็ สูดอากาศบริสุทธิ์แบบนี้นะคะของฤดูใบไม้ร่วงหรือฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนั่นเองค่ะสวยงามไหมคะ เหมือนอยู่บนสวรรค์จริงๆเลยอะ สวยงามมากค่ะทุกคนค่ะสวิตเซอร์แลนด์ดินแดน สวรรค์บนดิน หนาวไหมคะ อัญญาดาไม่หนาวเลยเหรอคะอุ้ยนั่นไงมูเยอะแยะเลย นู่นมู ว้าว
Boy.
ว้าว
Boy. แล้ว ดู มันจะ
อ๋อมูมัน fighting อย่างนี้ใช่ไหมเอาหัวชนกันอย่างนี้ใช่ไหม
ดู
แล้วมีไหนอะมูที่ท้องอะ มูไหนที่ท้องคะ
เอปะ มุชี มีเบเบ้มูที่ท้องด้วย
ไม่ไหนอะมูเบเบ้อะ
มันมีปลา มีหมาเป๊ะ
มีหมาเบเบ้ด้วยเหรอคะที่ไหนอะคะ พี่แมวเปอร์ พี่แมวกลัว เจเปอร์ เจเปอร์
มา
หืม
เนี่ยมาที่นี่
โอเคไปที่นี่ดีกว่านะคะเพราะเราเปิดเนาะเรากลัวเนาะ
เนี่ยมาที่นี่ ไม่มีมาที่นี่
โอเคค่ะตรงนี้มีหมาเฝ้านะคะแล้วตรงนู้นไม่มีหมานะคะก็จะไปที่ไม่มีหมาดีกว่านะคะนางว่างั้น ไปที่ไหนคะ ไปที่นี่เหรอคะ ที่นี่ไม่มีหมาเหรอแล้วมันมีมูไหมอะคะ พอเที่ยวปรากเสร็จแล้วนะคะเที่ยวเป็นเขาเรียกว่าไงคะไปเที่ยวแบบเมืองเนาะไปเที่ยวเมืองเก่าอะไรอย่างเงี้ยก็กลับมาเที่ยวสไตล์ Swiss Sweet กรี๊ดกร๊าดของเรานะคะก็คือต้องมาเที่ยวสวิสขึ้นเขากันแบบนี้เลยค่ะสูดอากาศเต็มปอดกันเลยนะคะ
มูใหญ่พี่ปีตำนี้
ยังไง
บะชุน
บาชุนเหรอคะ พีพีใช่ไหม
จะมุชินจะมัมดาเซ
แล้วก็นั่งพีพีใช่ไหม
จะมูตำตำนี้
พีพีพี ฉี่ฉี่ใช่ไหม
ใช่
อ๋อนั่งฉี่แบบนี้เลยใช่ไหม ทำไมวัวมันน่ารักจังเลยทำไมวัวมันเรียบร้อยจังเลยอะคะมันนั่งฉี่อย่างนี้ด้วยเหรอ
ใช่
โอ้โห วาดรูปอะไรคะนั่น หมูวาดรูปอะไรคะ
มันจะทำมู
อ๋อหมูจะวาดรูปมูเหรอ มันจะออกมาเป็นมูไหมเนาะ
วลามู
ว้าวจริง
ตาปาตำนี้
เสร็จแล้วเหรอขีดแค่สาม ขีดแค่สามขีดสี่ขีดเป็นมูเลยใช่ไหม
ใช่
ว้าว มวลยดาน่ารักมาก
ใช่ จะมาทำมัว
อ๋อแล้วก็วาดรูปตัวเองด้วย
เต็ม พี่แมว
แล้วก็วาดรูปพี่แมวด้วย มีพี่แมวมีอัญญาดาแล้วก็มี วัวหนึ่งตัวใช่ไหมคะ อืม
เจ้าขาว
อ๋อมีเขาด้วยเหรอ
ใช่
โอ้โห สุดยอดจิตรกรเด็ก
มีพี่แมว
ตรงนั้นเป็นพี่แมวอันนั้นเป็นอัญญาดา
ฉัน มีมู พี่หยับ
โอ้โห มีวัวให้เหยียบด้วยเหรอ
ใช่
อือหือ สวยมาก โอ้
Ça c'est pour moi.
Happy birthday, Joyeux anniversaire, Joyeux anniversaire, Anyada.
Joyeux
anniversaire.
Non, ça va être mon père.
นี่พูดภาษาไทย
ขอบคุณค่ะ
ภาษาไทยไม่มี Happy Birthday
ไม่มี Happy Birthday ภาษาอังกฤษ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ภาษาไทยอันนี้
คุยกันเมื่ออาทิตย์ไม่ใช่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเมื่อปีที่แล้ว
ปีที่แล้วเนาะใช่ค่ะใช่ค่ะ
น้องบอกว่าเป็นแม่ทุนหัวของน้องเพราะว่าน้องอัญญาดาไม่มีแม่ทุนหัว
C'est un truc de Mario.
เกรงใจอะค่ะไม่อยากให้ใคร
Non, mais c'est sûr que c'est un
อยากให้ใครต้องมานั่งรับผิดชอบแบบว่า
C'est quoi ça?
ของขวัญ
Regarde.
แม่ทุนหัวให้น้องอัญญาดา
C'est quoi?
อยาก
C'est une voiture.
Je vais essayer de conduire.
ขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่แล้วเนาะพ่อแม่ก็
ดีมากเลย
เห็นด้วย ไม่เป็นไรค่ะด้วยความยินดีค่ะ
Je vais sortir et puis je te la mets, d'accord?
อัญญาดาต้องงงอ่ะมันคืออะไรเอากระดาษทิชชู่ให้ฉันทำไมอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นอะไรเอ่ย
แม่เสร็จแล้วไต้เสร็จจูลี่ล่ะ
อ๋อมีเสื้อเยอะๆมีเสื้อเยอะแยะ มีกี่ตัวคะ
สามตัว
โอ้โห
แจ็คเก็ตหน้าหนาว
Mais là, t'as besoin
มีเสื้อเยอะแยะ
Oui, regarde, tu vois, tu fais tac, tu passes là.
Laisse-lui ouvrir, laisse-lui ouvrir.
Elle voulait juste que j'ouvre ça.
ป้ากับลุงส่งข้อความมาถามบอกอะไรที่แบบต้องการใช้ที่สุด
ว้าว
Tiffen. Une grosse veste.
ว้าวสวยมาก
Là, t'as une poche.
ไหนจะได้ลองใส่สิคะสีชมพูสวยจังเลย ขอบคุณค่ะ
อันนี้ได้จุดใส่เย
อะไรคะ มีอะไรเอ่ย
ว้าวสีโก้เดดอง
ดึงได้ไหม
Les boucles d'oreilles.
เอาไม่ได้
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
แล้วอัญญาดาก็ดึงออกมาทีละอันทีละอัน
ไหนดึงซิดึงซิ
ดึงอย่างนี้ดึงอย่างนี้ดู
ไม่ได้เอาของขวัญมาค่ะเรื่องของเรื่อง ใช่น้องแมวลืมโอ้ย
Oh.
โอ้อะไรอีก อะไรอีก
Tu sors tout, tout, tout.
โอ้โอ้อะไรอีก
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆค่อยๆดึง
Oh.
จะทูเวละบง
Ça fait 10 plus 10 égale 20, ça fait un billet de 20 si tu mets les deux là. Il y a 20.
โอเคค่ะ
เดี๋ยวขอบคุณค่ะพี่แมวของแก้ม
ไปหอมมาหอมเหม่งพี่แมว
ขอบคุณค่ะอืม
รักนะจุ๊บจุ๊บ
ขอบคุณค่ะ
Viens, mets dans ta tirelire.
ลุงฟองซัวด้วยค่ะ